ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิญค่ะ
เอิญอยู่ป.ไหนนะคะ
ป.5ค่ะ
โอเค ได้เลยค่ะ คนต่อไป คนต่อไป ดาราคนต่อไป ชื่ออะไรครับ
มาหนึ่งครับ
ดาราสองคนใช่ไหมครับ
ผมชื่ออ่างเปาครับ
แล้วคนเล็กชื่ออะไรครับ
ชื่อซันนี่ครับ
โอเคคร
พี่หัมวกดาบ
บ
ช่องEARN&PAO IDEA TOYS วันนี้
ช่องอะไรนะคะ
ช่อง EARN&PAO IDEA TOYS ค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาแกะพัสดุค่ะ แม่สั่งตู้เย็น จิ๋วมาไว้บนห้องนะคะสำหรับ คน
สั่งมาจากไหนคะ
มาจาก Shopee ค่ะ เราจะมาแกะกันเลยนะคะเพราะว่า
โอเค มันลดราคาอยู่อ่ะ ตอนนี้สั่งมาประมาณ 2,400 บาทนี่แหละค่ะ ประมาณ 3 วันของก็มาส่ง คุณเอิญค่ะ
ไม่ต้องค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าเอิมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านแกะกล่อง เพราะว่าแบบแกะมาหลายกล่องแล้ว แกะไม่ออกค่ะแต่นี่ค่ะ
ระวังมือน้องนะ
ทำไมมันดูยากลำบากจัง
ระหว่างรอพี่เอิญ แล้ว
<coughs> น้ำลาย <coughs> โอ้ย
หุยใหญ่นะเนี่ยพี่เอิญ
แม่หมอกัดกัน ทำยังไงอ่ะ คุณวิ่งไปเอาน้องมา หน้าพี่สวยไอ้สัน
เลยลูก ซันนี่ไปดูทางข้างหน้ากับพี่นนท์ไป ซันนี่เดี๋ยวจะพังนะ ทำอะไร
ถ้ามันตัดไปได้
อันนี้มีฝา
ก็แบบเป็นตอนๆเลยไงแบบ ลงอันแรกก่อนแล้วก็แบบ แล้วก็ค่อยลงตอนต่อๆไป
อันนี้ก็มี อันนี้เป็นชั้นมันเหรอลูก ไหนที่ปรับมันมีไหมอ๋อ ที่ปรับอยู่ตรงนั้น ที่ปรับอยู่ข้างใน เดี๋ยวต้องลองเสียบดูว่าจะเย็นนะเปล่า
อันนี้ อายเป็นแค่พ่อเมียชอบ
น่าจะทำไม ตู้เย็นของซันนี่เหรอเนี่ย ทำไมตัวเท่าซันนี่เลย
ตู้เย็นอะไรวะนี่
ซันนี่เท่ากับตู้เย็นเลยอะ โอเค เราซื้อมาจาก Shopee ใช่ไหมคะลูก
ใช่
2,400 กว่าบาทนี่แหละค่ะ ไปก็โอเค
แต่นี่เดี๋ยวมันพัง
ขนาดกระทัดรัดน่าใช้มาก โอเค
อันนี้คืออะไร
แม่ก็ไม่รู้ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเรารีวิวการใส่ เอาน้ำเอาอะไรมาใส่แล้วกันเนาะ